สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกห้าเพื่อแป๊บเดียวสิสิ้นเดือนนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุม ภาคเหนือในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งบางพื้นที่เนาะค่ะเฮามาเบิ่งกันเลยจังหวัดใดมีลุ้นฝนในมื้อนี้ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกห้าสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เน้นจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอำนาจเจริญโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและกะอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสจ้ากะระมัดระวังกันเนาะพี่น้องสำหรับเรดาร์เช้านี้มาเบิ่งกันเลยศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแห้งขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายอำเภอสางค้อมอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีจ้าส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาของอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรและกะสปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางนี่ตรวจบ่พ้อกลุ่มฝนหนักกะตรวจบ่พ้อจ้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อนึงถ้ามีเรดาร์ออกมาสำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนจังได้ก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อขอบพระคุณหลายๆไปละจ้าบ๊ายบาย